สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับวันนี้ผมสามารถเจียนชัยจิตวินิตก็มาสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ ผมไม่เห็นด้วยกับ การที่มีคนไม่กี่คน ออกมานะครับ ไล่ล่าขบวนเสด็จหรือออกมา พูดถึงว่า จะต้อง ไม่ให้มีการคุ้มครองขบวนเสด็จ คนพวกนี้มีเพียงแค่หยิบมือเดียวเท่านั้นครับ แต่ใช้วิธีการขยายผลโดยโซเชียล ผมคิดว่าเรื่องนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศคงเห็นเหมือนกับผมว่า ตำรวจต้องบังคับใช้กฎหมายครับ ตำรวจมีหน้าที่ และมีภารกิจหลักคือการปกป้องสถาบันมหากษัตริย์และคุ้มครอง ความปลอดภัย ทั้งรักษาพระเกียรติยศของสถาบันมหากษัตริย์ครับ ฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่คุณขิงจะต้องเอาเรื่องนี้เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรเลย อย่าหลงเป็นเครื่องมือครับ ผมไม่เห็นด้วยกับพรรครวมไทยสร้างชาติที่จะบอกว่าวันนี้จะแสดงจุดยืนแล้วจะเอาเรื่องนี้เข้าสู่สภาในการที่จะเสนอเป็นญัตติด่วน ท่านพูดได้เขาก็พูดได้ครับ เขาเป็นพรรคฝ่ายค้านเขาก็จะพูดเหมือนกันซึ่งเวลาเขาพูดแล้วเขาตัดเอาห้านาทีสามนาทีที่เขาพูดไปลงต่อโซเชียล มันจะขยายผลอย่างไร ฉะนั้น ผมไม่เห็นด้วยครับ อย่าเป็นเครื่องมือเขา เหมือนครั้งหนึ่งครับ ที่มีการออกสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พรรคฝ่ายค้านในเวลานั้นเอากระจงขาหักไปปล่อย แล้วก็บอกว่าการออกโฉนด ออกที่ดินสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่งนั้นเป็นการเอื้อคนรวยแล้วไม่ใช่เอาป่าเสื่อมโทรมแต่กลับเอาป่าอนุรักษ์ซึ่งกระจงนั้นจะต้องอยู่ในป่าอนุรักษ์ครับ ปรากฏว่าณเวลานั้นพรรคพลังธรรม เขาไม่เอากับรัฐบาลครับ จึงทำให้ คุณชวนหลีกภัยขณะนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีต้องยุบสภาครับนี่ผมเห็นไหมครับเขาสร้างเรื่องแค่เอากระจงไปปล่อย สุดท้ายท่านก็หลง หลงเชื่อเขาไป เพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลเขาไม่เอากับท่านด้วยเนี่ย เช่นเดียวกันครับวันนี้เขาเอาเด็กไม่กี่คนออกมาไล่ล่าขบวนเสด็จ แล้วเขาก็บอกเรื่องนี้ต้องเป็นพื้นที่คุยครับ อย่าผลักคนรุ่นใหม่ไอ้คนรุ่นใหม่ทั้งประเทศอ่ะมันก็มีคนที่เอาเจ้ารักสถาบันอยู่แล้ว แต่เอาคนไม่กี่คนบอกว่าเนี่ยเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ ท่านกำลังจะหลงผิดแล้วก็ตกเป็นเครื่องมือเขาครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมบอกครับว่าวันนี้เองพรรคก้าวไกลก็ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นคุณพิธาคุณชัยธวัฒน์ถึงแม้รวมถึงคุณรังสิมันต์โรมด้วย บอกว่าต้องมีพื้นที่ให้คุย ต้องนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนคุณวิโรจน์บอกว่าไม่เห็นด้วยผมถึงบอกว่าคุณวิโรจน์ลาออกครับไปตั้งพรรคการเมืองแล้วผมจะเชียร์คุณวิโรจน์ คุณวิโรจน์เป็นคนรุ่นใหม่ครับแต่คุณวิโรจน์รักสถาบันด้วยจะดีมาก เมื่อวานก็ชมไปแล้วแล้วก็มีหลายคนชมคุณวิโรจน์แต่ปรากฏว่าอ้าวถ้าจะตีบทสองหน้าเล่นสองละคร หน้าอย่างหลังอย่างอย่างนี้ไม่ไม่ work ครับ แล้วผมคิดว่า สิ่งสำคัญที่สุดณเวลานี้ประชาชนทั้งประเทศเขาเห็นแล้วว่าการกระทำอะไรที่เป็นการลบหลู่พระเกียรติเขาไม่ทนแล้ว พูดง่ายว่าเจอตะวันที่ไหนเขาจะ ทำร้าย นั่นคือสิ่งที่ผมบอกฮะ ไม่ใช่ขบวนการล่าไม่มดครับแต่เป็นการขบวนการล่าคนที่ย่ำยีหัวใจคนไทยมันเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งผมไม่อยากให้สภา หายไปนะครับ ไอ้คำว่าสภาหายไปคือถ้าท่านให้เกิดความขัดแย้งของประชาชนเมื่อไหร่เนี่ย ทหารเขาปฏิวัติยึดอำนาจเนี่ย พวกท่านที่นั่งอยู่สภาตกงานกันหมด ฉะนั้นท่านต้องเดินให้ถูกเดินให้เป็น เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยผมคิดว่าอยากเห็นพรรคการเมือง ที่มีอยู่ณเวลานี้ที่มีสสอยู่แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่า จะไม่เอาพรบนิรโทษกรรมทุกฉบับ ไม่ว่าจะเป็นที่เรื่องของทุจริตคอร์รัปชันหรือเรื่องของการ ทำผิดกฎหมายหรือเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองต้องไม่เอาทุกฉบับครับ เพราะคนทำผิดต้องต้องได้รับการลงโทษ แล้วจะไม่มีกระบวนการ เขาเรียกอะไรอ่ะใช้คนออกมาปิดบ้านปิดเมืองอีก คือผมกำลังจะบอกว่าวันนี้กลไกกฎหมายต้องเป็นกฎหมายครับ กระบวนการยุติธรรม ต้องยุติธรรมกับประชาชน ความยุติธรรมค้ำจุนโลกคำนี้มันชัดเจนอยู่แล้วฉะนั้นอย่าออกกฎหมายมาให้ใครพ้นผิด อย่าเอากฎหมายเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง ฝากด้วยครับผมอยากเห็นพรรคการเมืองนั้น ที่มีอยู่ในสภาแสดงจุดยืนนี้ถ้าท่านไม่แสดงจุดยืนนี้ผมมั่นใจว่าประชาชนทั้งประเทศเขารอเปลี่ยนแปลงสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ วันนี้ผมคิดว่าเรื่องตะวันเนี่ย สื่อต้องพิจารณาแล้วนะครับว่าจะนำเสนอได้หรือไม่ จริงๆแล้วตำรวจเนี่ยปล่อยปละละเลยเกินไป ไอ้ข้อมูลเรื่องของผู้สนับสนุนเนี่ย มันมีมานานแล้วกฎหมายอาญาก็ให้เรื่องผู้สนับสนุนผู้ใช้ตัวการเนี่ยหรือร่วมกันเนี่ยมันมีมานานแล้วแต่ท่านไม่เคยทำเลยไง ไม่เคยขยายผลเลยไง วันนี้พอขยายผลไปปุ๊บเป็นไงครับ ออกมาเรียกร้องอุ้ยใช้กฎหมายปิดปากสื่อไม่ใช่สื่อที่นำเสนอ แล้วสร้างความวุ่นวายเนี่ยต้องดำเนินคดีให้หมด แล้วนี้ผมถามต่อว่าไอ้เรื่องหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเขาวินิจฉัย ชัดเจนแล้วเก้าต่อศูนย์มติเก้าต่อศูนย์ใช้คำว่าเก้าต่อศูนย์ แล้วไงฮะ สื่อก็ยังนำเสนออยู่ไอ้เรื่องหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย ผมถามว่าตำรวจทำอะไรอยู่ผู้บังคับใช้กฎหมายทำอะไรอยู่ ท่านต้องดำดำเนินคดี ใครที่เสนอเกี่ยวกับเรื่องการกระทำผิดหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยถือว่าเป็นตัวการร่วมไหม เป็นผู้สนับสนุนให้มันขยายวงไหม เหมือนคดีหมิ่นประมาทเนี่ยถ้ามันหมิ่นประมาทแล้วเราข้อความที่หมิ่นประมาทไปขยายต่อก็มีผล ไอ้เรื่องหนึ่งร้อยสิบสองนี่เป็นการอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ปรากฏว่าท่านก็พยายามทำให้มีคนอาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์ไปเรื่อยๆแบบนั้นเหรอ นั่นคือสิ่งที่ผมบอกว่าผู้มีอำนาจคนมีอำนาจไม่เข้าใจทำงานไม่เป็น มันเลยเกิดการลุกลามแบบนี้ไง วันนี้ตะวัน ผมไม่อยากจะพูดอ่ะ เพราะถ้าผมมีลูกแบบนี้ผมไม่มีดีกว่าฮะแบบตะวันเนี่ย คือเป็นพ่อให้คนกำเนิดมายังไม่รู้บุญคุณชาติบุญคุณแผ่นดิน ไม่รู้บุญคุณสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ไง ถ้าเกิดมีลูกแล้วยังไม่สามารถเลี้ยงลูกได้มีมาทำไม กฎหมายทำแท้งเขามีแล้ว ตอนนี้ทำแท้งไม่ผิดถ้าคิดจะมีลูกแล้วเลี้ยงไม่ได้อย่ามีครับ ดูฮ่องกงดิใช้ม็อบวัยรุ่น เป็นไงฮะม็อบอัมเบร่าแฟลชม็อบหายหมดแล้ว พอจีนเข้ามาทีหวดทีเดียวจับจริงหายหมด แล้วเป็นไงฮะ ไปไหนแล้วฮะไอ้ต้นแบบม็อบวัยรุ่นเนี่ย วันนี้เองเนี่ย คุณตะวันบอกพนักงานสอบสวนว่าติดเรียน ติดเรียนฮะแต่ผมเห็นไปนั่งรออยู่หน้าศาลไหนเราบอกไปเรียนเนี่ย พอรู้ว่าตำรวจจะไปขอศาลออกหมายจับก็ไปนอนอยู่หน้าศาลครับเพื่อทำคอนเทนต์ เพื่อต้องการพื้นที่สื่อ แต่สื่อก็ยังนำเสนอฮะ แปลว่าสื่อเป็นตัวบ่อนทำลายหรือเปล่า เรื่องนี้ผู้มีอำนาจต้องเข้าใจนะและและสั่งการไปด้วยผมว่ารัฐมนตรีสำนักนายกในตอนนี้ท่านปล่อยปละละเลยเกินไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าวันนี้ท่านเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องการให้มีการล้มสถาบันหรือไม่ การจะปกป้องสถาบันไม่ใช่การใส่เสื้อเหลืองครับ การปกป้องสถาบันไม่ใช่บอกให้ทุกคนมาใส่เสื้อเหลืองครับ แต่การปกป้องสถาบันคือทำยังไงให้สถาบันคงอยู่โดยที่ไม่มีใครมาล่วงละเมิด ไม่มีใครมาหยามพระเกียรติ ไม่มีใครมาดูถูก นั่นคือการปกป้องที่ดีที่สุดครับ ไม่ใช่บอกว่าการปกป้องพระมหากษัตริย์ให้ทุกคนพูดถึงได้ไม่ใช่ ไม่ใช่ใครด่าได้ไม่ใช่ สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เหนือทุกอย่าง ทรงเป็นพระเกียรติยศของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นั่นคือสิ่งที่ผมบอกคนที่เป็นได้อำนาจฝ่ายบริหารเนี่ยท่านต้องดำเนินการครับเพราะสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เหนือการเมืองท่านไม่ได้มาใช้อำนาจโดยตรงท่านใช้อำนาจฝ่ายบริหารผ่านนายกรัฐมนตรีครับ นั่นคือสถาบันพระมหากษัตริย์ก็แบ่งอย่างชัดเจนแล้วตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญ กลไกสามอำนาจถูกทรงใช้ แต่ละเรื่องผ่านตัวแทนทั้งนั้น ฉะนั้นวันนี้คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสำนักนายกท่านไม่สามารถคุมสื่อได้แล้วปล่อยให้มีการขยายผล มีการถกเถียงเรื่องนี้เนี่ย ผมว่ามันตลก แล้วยิ่งพรุ่งนี้ผมได้ข่าวว่ามีญัตติด่วนที่จะพูดเรื่องนี้ในสภาเนี่ย ผมว่าเลอะเทอะไปแล้วครับ เลอะเทอะไปแล้วปรากฏว่าพรรคร่วมรัฐบาลเอาใหญ่ครับ action เตรียมข้อมูลเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพูดจะแสดงความจงรักภักดีโดยพูดในสภา แต่ท่านอย่าลืมที่ฝ่ายค้านเขาก็มีเวลาพูดเหมือนท่านเนี่ย เนี่ยมันจะเกิดปัญหาผมไม่เข้าใจเลยหรือว่าอยากจะให้มีการแอนแอนแอน แอนแอนแอน ผมก็ไม่เข้าใจนี่คือสิ่งที่เขาเรียกร้องบอกว่าอย่าอย่าให้มีปฏิวัติแต่รู้สึกว่าพฤติการทำจะให้มีการปฏิวัติอย่างนี้ ผมก็ไม่เข้าใจอ่ะผมไม่รู้ว่าไอ้คนที่คุมสื่อทำอะไรอยู่ แล้วก็ทุกช่องออกหมดตะวงตะวันอะไรเนี่ย แล้วมันจะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบหรือเปล่าไปดูฮ่องกงนี่ว่าเขาหยุดยังไง ถ้าไม่รู้จะพาจะจงมือไปดูงานว่าเขาปราบยังไง ก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมคิดว่าวันนี้เอง เรื่องของยาบ้าห้าเม็ดเนี่ย ผมคิดว่าคนที่เสนอเรื่องนี้ อาจจะได้ยินมาไม่ครบถ้วนหรือได้ฟังมาไม่ครบถ้วน วันนี้เราดูโพลก็ได้ครับ โพลเนี่ยผมเห็น ไลน์ Today เขาทำโพลคือกระบวนกระบวนการเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวนี้รวดเร็วนะครับการทำโพลการทำความนิยมของประชาชนเนี่ยเราดูได้เลยครับว่า เขาเห็นอย่างไร วันนี้โพล ไลน์ Today เนี่ย เนี่ยนะครับผมเปิดแป๊บหนึ่ง โพลยาเสพติด วันนี้ครับนิดาโพลก็บอกว่ารัฐบาลเศรษฐาแก้ปัญหายาเสพติดไม่สมราคาคุย นะครับ ความคิดเห็นของประชาชนต่อผู้เสพยาเสพติดเขาบอก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้กระทำผิดกฎหมายที่เป็นภัยต่อสังคมควรถูกจับและลงโทษอย่างชัดเจน มาตรการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่รัฐบาลจำเป็นต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนเขาบอก ห้าสิบเก้าจุดเก้าสอง คือการปราบปราม มาตรการที่ประชาชนควรมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ห้าสิบสี่จุดสองแปด คือการป้องกัน ความคิดเห็นของประชาชนต่อจำนวนผู้ใช้กัญชาในการกระทำที่ผิดเมื่อเปรียบเทียบกับปลดกัญชาและกระท่อมเขาบอก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นคือสาระสำคัญที่สุดที่ผมกำลังจะบอกวันนี้ฮะนี่คือนี่คือโพล เนี่ยฮะตัวเลขนี้ผมอ่านมาจากโพลนะฮะฉะนั้นวันนี้เองผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่ท่านนายก รัฐมนตรีคุณเศรษฐาบอกว่าจะแก้ปัญหายาเสพติดเนี่ยผมคิดว่าวันนี้มาหลงทิศหลงทางท่านไม่ได้อ่านกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแก้ไขปัญหายาเสพติดของรัฐบาลที่แล้วเหรอที่สภามีความเห็นส่งไปเนี่ยคือวันนี้เองการปราบปรามต้องทำอย่างจริงจังครับ ผมคิดว่าในรัฐบาลเพื่อไทย สมัยที่คุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ทุกคนบอกว่าฝีมือคุณทักษิณคือการปราบปรามพ่อค้ายาอย่างเด็ดขาด ไม่เขาเรียกอะไก่เกลี่ยกับพ่อค้ายา จนเป็นฉายาว่าคุณทักษิณนั้นปราบยาเสพติดอย่างรวดเร็วรุนแรงนะครับ ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาปีหกหกท่านก็เอาไปหาเสียงว่า <coughs> ท่านจะแก้ไขปัญหายาเสพติดวันนี้การแก้ไขปัญหายาเสพติดของพรรคเพื่อไทยณเวลานี้คือการเพิ่มยาบ้าให้ครอบครองได้อย่างนั้นเหรอ ผมจำได้ว่าสมัยคุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านบอกว่าท่านขึ้นแท่นไว้แล้วว่าถ้ามียาบ้าเม็ดเดียวก็ผิด หมายความว่าครอบครองยาบ้าเม็ดเดียวก็ผิดแต่ปรากฏว่าคุณอนุทินพ้นจากการเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเสียก่อน ฉะนั้นผมคิดว่าไอ้การที่มีเม็ดเดียวแล้วผิดเนี่ยผมเห็นด้วยฮะ ยาเสพติดถ้ามีก็คือผิดครับ ไม่ใช่บอกว่าวันนี้ขยายฐานให้เป็นห้าเม็ด คือถ้าห้าเม็ดอย่างเงี้ยไอ้กระบวนการนักบินมันเกิดขึ้นหมายความว่าถ้ามีคนสิบคนพกคนละห้าเม็ดก็ได้ห้าสิบเม็ดในชุมชนมีคนห้าร้อยคนมันไม่เวียนติดยากันหมดหรอครับ กระบวนการในการบำบัดเนี่ยถ้าท่านจะบำบัดต่อให้มีเม็ดเดียวท่านก็บำบัดได้ท่านไม่ต้องขยายฐานให้เขามีห้าเม็ดหรือว่าวันนี้ยาเสพติดมันมากจนท่านขายไม่หมดท่านต้องระบายออกโดยการให้นักบินมาช่วยขายเหรอ แปลว่ารัฐบาลสนับสนุนการค้ายาเสพติดเหรอผมคิดว่าไม่ใช่รัฐบาลจะต้องมีการปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังผู้ป่วยจะต้องรับการบำบัดวันนี้เองถ้าท่านจะทำเนี่ยท่านต้องบำบัดหมายความว่าไม่ให้มีกระบวนการค้ายาเกิดขึ้นถ้าท่านจะทำลายกระบวนการค้ายาคือรัฐบาลต้องผลิตยาเอง วงจรค้ายามันจะหายไปครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านบอกว่าท่านผลิตยาบ้าเม็ดละห้าสิบตังค์ วงจรค้ายามันหายไปเลยครับไอ้ยาเม็ดละสามสิบมันจะไม่มีมันไม่มีใครขายได้ นี่คือรัฐบาลในต่างประเทศที่เขาทำแบบนี้ที่เขาใช้วิธีการ บำบัด ผู้เอาผู้ป่วยนะผู้ติดยาเสพติดเป็นผู้ป่วยแล้วบำบัดคือรัฐบำบัดเอง ไม่ใช่ว่าท่านบอกว่าวันนี้คือการขยายฐานจากกี่เม็ดให้เป็นห้าเม็ดอย่างเงี้ย คือคุณอนุทินบอกเม็ดเดียวก็ผิดแต่ท่านกำลังจะบอกว่าเป็นห้าเม็ด ผมถามว่าคนติดยาบ้าห้าเม็ดเป็นยังไง ฉะนั้นคนจะติดยาบ้ากันมอมแมมไปหมดวันนี้ตำรวจยาเสพติดเองหรืออดีตตำรวจยาเสพติดเองเขาก็พูด อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยสสเพื่อไทยเนี่ยสกิดสกิดผมมาเนี่ยช่วยพูดหน่อย คุณสามารถช่วยพูดหน่อยไม่กล้าพูดกับคุณชลน่านโดยตรง กลัวคุณชลน่านจวกเอาแต่ผมกำลังจะบอกว่า ผมเองก็เคารพนายแพทย์หมอชลน่านแต่สิ่งสำคัญที่สุด การเคารพส่วนเคารพครับ แต่การเสนอแนะต้องรับฟังครับผมหนึ่งใน กรรมการกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้วผมก็แถลงเรื่องนี้เองต่อ สภาแต่วันนั้นผมไม่เห็นคุณหมอชลน่านอยู่ในห้อง หรือว่าคุณหมอชลน่านไม่ได้อ่านหรือคุณหมอชลน่านไม่ได้ฟัง กรรมาธิการเนี่ยเขาศึกษามาตั้งนานเนี่ย ผมคิดว่าท่านไปปรึกษา กรรมาธิการวิสามัญพรรคเพื่อไทยอ่ะจิรพงษ์ทรงวัชราภรณ์ก็ได้ เขาก็อยู่จะได้รู้ว่าการแก้ปัญหายาบ้าเนี่ยควรจะเอาเป็นห้าเม็ดหรือเม็ดเดียว ถ้าท่านจะเอาเป็นห้าเม็ดครอบครองเนี่ยมันจะติดกันหมดครับ มีเม็ดเดียวก็จับ มีเม็ดเดียวก็มาบำบัดได้อย่างนั้นจะดีกว่าครับ